เมื่อน้ำตามันจะจนออกขันอยากได้ลูกเชืยมาส่งคืนยำได้่าเรืวันลูกเข้าเฮียนลงเงียนไอ้ไปเข้าเฮียนเพื่อนนะคน้อยายกเลี้ยงว่าลูกนะ่ะยากได้บอกขอบใจเอฟซีผู้มีน้ำใจแบ่งปันเหมือนฟ้าบันดาลให้สร้างลายการนี้มา สวยเหลือคนทุกคนจนหรือคนดอยกว่าด้วยแห่งศรัทธาบุญน,นำพาได้มาห่วมทาสบายดีสบายดีนะทุกคนเนาะวันนี้ก็สนุกเข้ามาหาพี่น้องพรตรงเรื่องอีกแล้วมาพอดีบ้าบุญน,นำแต่งกินทุกคนก็จะได้แบ่งไปให้เมท่าเพชรแล้วก็สาวติ๊ก สาลี่เนาะรัจันพร้อมเด้อเด้วย,ดวยได้จัแบด้จังนี่ยให้บังยองไม่เนี่ยก็ไม่อ็นมุดอันนี้แหละคาปาตัวจริงค <c oughs> าปาตัวแท้เลยนั่งน,นังยังไงเป็นคาปาเนาะจะไปได้บอกต <Okay. S 2> ออักันเดี๋ยวน่าจะได้อยู่ อ้สดัดดเอาไปเจออันหนึ่งเจอเกระดากยยมิิล็ออ่าในซากเราขึ้นมากินเลยอูย้น้ออันน้อ,นอปเอาข้มามาได้เยเขาอยู่หงคงคุยกัเอามาอ่าอู้สดละตัวอเนี่ยเนี่รสดามาเลวมาเลว มามากินข้าวลีเมื่อวานนี้ก็มาหิตข้าวปุ้นส่งกินเนาะเอ้ากินป้องปลามามากินข้าวล้างมือกินข้าวมาลิไว้ไอโนกเอาจืนไข่กับคัวาสเซอวฮะด้วยฮะ

อันนี้เป็นหูดเดียวเลยนุ๊ <c oughs> ออกน้ำบกินนำ <c oughs> จะติดีสลีกไหมเท้าแฝน,นบ๊ะอับนำน้ำโบกินหวัวมันเลยทุกคนมาลี่มาไปแม่มากินเขานะแม่เป็นยังเฮ้ลีบเป็นยังขอบขัดลูกเขียนนั่ลูก ครียดเมียลูกบ่ได้มาบ่ได้มาอยู่นําแม่โอ้เขาเขางเรียนลีเอ้ยคือน้องไปเห็นนั่นแหละเขาเขาหงเรียนเขาก็ได้อยู่ดีกินดีคือมาอยู่นําน้องน้องได้หาไปขุดมันอยู่เขาอีไปขุดนําน้องบ่น้องต้องเข้าใจได้การทัฒนาน่ะบ่แม่นว่าสิเครียดว่าฮอ ลูกบดได้ยู่น้ำเขาก็เฮียวห้ามาย่ามยู่ไอ้น้ำค่าไปย่ามมือได้นึงจอกซำม,มือล่างนิดนึงคันว่าขึ้นฮอดอลีกกระบอกไอ้น้ำหันค่าไอ้น้ำหันถ้าไปย่ามลูกหรือว่ายักให้ลูกมาย่ามอยู่ป้าลีกกระบอกไอ้น้ำไอ้น้ำถ้าลูกมาย่ามน้องได้น้องขึ้นฮอดลูกกระบอกไอ้น้ำแนวนี้

เคลียนว่าเขาว่าฮะว่าคนป้าคนเดเขาเ่าอยู่นเดชคู่ก็าไม้คนเดว่าคนป้าน่ะลีให้เป็นคนลาาคนลาาหนุเขาออกมาพัฒนาเลยดิเขาเป็นคนลาวแล้วอืมกินเดอ como bom dia 広い。 บมกินหวัวมูลเลยโอ้มอมล,ลีขันรีเคียดนี่รีคิดเบื้องเดอรตอนรีอยู่หน้าป้านะฮูด้าเอาเขาให้กินรียักท่าแปงท่าคีมนะฮูด้าเอาเงินซื้อให้ซื้อให้ลี เมนไอ้นำโบอเอาเขาเขาไปหากินเมนไอ้นำโบคันรีอีเคียดว่าไอ้นำหาลูกไปเขาหงเฮียนน่ะตอนนี้รีแบบลี่ยอมหาลูกไปเขาหงเฮียนลี่มาเฮ็ดเวียกเฮ็ดยังอยูย่นำไอ้นำคุณตากระยองว่ารีเก่งลีงามลีเป็นคนลาวเดี๋ยวนี้ลีเฮ็ดนิดไส้คือคน คนป้าคือเก้าเขาเอินมาคนป้าคันะผู้อะไรคือโบยักให้ลูกอยู่ดีกินดีนะลีเอาความคิดยักยุป้าคือเก้าเดนีลีออกมาแต่งโตงามแล้วแต่งโตงามเป็นคนเล่าแล้วฮฮลี่เศร้าขึ้นเดาว่าลูกออกไปเฮียนเขาเอาลูกไปปะกันนะ ไปกระยูนำปูนำหน่าปูหน่ากระหักคือลูกคือล้านนี่แหละคือยูนำลีลูกยงให้เห็นบ่ลีตี้เข้าลีเป็นไม่อย่จไปกินเธอนดี้วไปกินลุมสิมม่งั้นก่อเดี๋ยวนเมื่อกี้่าเคลียดอันไปว่าคุณป้าน้องบอฟังดีๆไเด๋ อ้ายวอจุ่นอันพุ่นน่ะแล้วน้องว่าจังได๋ก็ว่าเรื่องอันเอาเด็กน้อยไปเข้าโรงเรียนเด้อน้องอยากเลี้ยงบ่อายให้เลี้ยงเลี้ยงบ่ยําได้กจมแต่นี่อยากเลี้ยงบ่หาข้าหานํามากินบ่ฮะเอาแถวว่านางอันนี้น่ะโอ้อายลววจุนเื่อยพุ่นน่ะอายบ่ได้ว่าเฮาน้องจัน้อยแล้วน้องบ่ต้องมาอาอีกเด้อยําได้ว่าลูกเข้าเียนเียนอาไปเข้าเียนเพื่ออนาคต น้อยอยากเลี้ยงวะลูกนะ่ะอยากได้บอกมาเนี่ยเอาแทวเอาอากระดอกันเดียไอ้มาเข้าเงียนเพื่อมีความมืามาเลี้ยงน้องในตอนน้านะ่ะน้องจงไออะงงองอไม่เห็นยังไอ้บอกว่าเรต้องกินข้าวอยู่ทั้งน้องยังไปแยกมูอเห็นยังยังบวกจินอยู่ลุ่มไอ้ท่ามความจริงน้องเช่นนั่นนับแต่มือวาดมือก้อนมาในน้นะนอ,ง,นะอนงน่ะไอ้ท่ามกับบุปปลังน้องมักแบบไรแท้ thế. โอ้ไอ้บุรุษอ้วดเลยไอ้บอกให้นึ่งข้าวไอ้กินกันยัง ซาทำได้กินบมตทอปโอ้เราเป็นหนีหนอกไอ้กระมึนเป็นคือกันไหนน้องอันใดอ่างแต่เอาลูกเอาลูกไปเข้าเฮียนลงเฮียน,ยนบุเข้าเฮียนจังไหนวอลเกิดบ,บุฟังความแล้วตัวนี้น่ะบอกให้นั่งกับโบเฮ็ดแล้วอยากยู่กกะยู่ไปอยากยุกกะย่าเด้อ ไอ้บุริแค่อีกเด้อบุร้อนทำคมดีเลรไหนอยากไปอยู่ป้าก,กับปรถไอบ้บริสุ์ใจไอ้เฮ็ดดีที่สุดแล้วสำนีน่ะโอ้ว่นได้เราเอาเต่ลูกมาอ่างมุนไหนอดบุได้นะพี่น้องเยเบิ้งน้ำตามันจะจนออกขันอยากได้ลูกเชียวมาส่งคืน ขันมีปัญญาเลี้ยงน่ะฮาลูกงามฮาลูกมีขมูคือเก้าอไรขันเอามาให้น่ะเดี๋ยวนี้น่ะเด้อแงกพักแงกพวก่บยักกินข้าวหนมูอยากกินผู้เดียวเห็ดย่างก็ยากกินผู้เดียวเยกิกกเดเส้นนี้แล้ว่ามากินนํากันขึ้นไปกินย่พุน้นส้ม,มื้อแล้วเป็นเดี๋ยวนี้น่ะอุดบัได้เเดี๋ยวนี้น่ะเนีย่ยเอาแทว้ว่า โน้วันได้อ่างแต่ลูกฮั้นอ๋ออ๋ออ๋อคันโบยักช่วยก็บโช่วยเลยเป็นึัง่ะครอบครัวเฮารมิก็มันเสียสนใจได้สอกเขาสอกน้ำมาให้กินน้ำผู้ที่เขาอ่อนบริจาคมันบม่เป็นของง่ายๆอ่ะผู้ที่เพิ่นมาช่วยน่ะคันเป็นโวนี้มันจะช่วยเพื่อนยังอันนี้ที่เขาเนี่ย ยิ่งังน้อยหไอ้ผ้าไปซื้อเครื่องเด้อมีอันแม่ปันที่เพิ่นส่งเงินมาให้พันห้าร้อยบาทแล้วก็ทางแม่แม่เก็แม่แม่ส้มแม่ส้มเพิ่ห้าร้อยเป็นอยู่สองพันแล้วนะไปซื้อเครื่องงามไว้บนหลออนนะลูกได้เข้าหียนลูกกระหูจักเงินูเงินใบใบนี้ซื้ออันนั้นอันนี้ได้่อ,อนั้น่อนี้ขันเขาไป อื่นคันโบมีไอ้น้ำไปคือทางอื่นเขาจังโบกุ้งเฮาได้คันมันเครียดมันว่าแัดให้ให้ย่อยย้อยเออให้ตาออกเออแม่นแม่นนั่นแหละแค่ของหารุแค่เก็บไม้ก็อีเปโน่เอาไปเย็นเก็บไม้ก็อิปโน่เอาโม้ยมันเครียดมันยังตั้งแต่เมื่อวานนี่มาคันมันนึกมืนออื่นเขาคุลูกก็คัดมันนึ่งก็แค่ตาย เขาเนี่งกับบริเตมอืลบอกหนนึงเข้ากับบลนึงแคทิลูกฮั่นคือนอตแต่ลูกฮั่นคือนอตกระเจเป็นนะเห็นอะไรเขาเฮียนเนาะนึ่งข้าก็บบล็อกนี้ว่านึ่งไอ้น้ำกินหราอไอ้น้ำเรตัวเองฮันกินกินเหลาหุ่นแล้วไอ้ไอ้ก็บั้วกินผู้ดีไอ้เราได้ยัยน่ะกันเราบ่ห่วงนี่เราบ่มาบอกให้ข้าวกินกันเราห่วงพวกน้องนี่แหละมาเราก็มาบอกให้นึ่งข้านึ่งน้ำกินพวกน้องนี่แหละเอาอีเทสอิ่มหนึ่งเนื้อ เห็นบ่คือสันนิพวกน้องบุคววกินไอ้น้ำกระขวอยู่หุ่นแล้วก็แบ่งมาหั่งแบ่งมาหั่นอืมหาวอีกแล้วไปไกลเลยวา เยิ่มเลยมือเอียล้างมือเด้อคิดเลี้ยโอ้ล้างมือโอ้จับแล้วก็ล้างบุล้างมันก็เป็นหะยานอันนี้ไว้ให้แม่วแหวคุณ่วยเนาะแ่งันาดเราเลย กินเด้อี่กินเด้เดี๋ยวเขาว่าซาลีซาลีน่าจะขึ้นได้แนเนอะเดี๋ยวอีกจักหน่อยสนุกจะไปบลอกใจเพื่อนทุกคนไอ้บุญรอดกินเข้า Ơ oh, hết đi đi đâu Bỏ nhôn vào đắn đâu してな。今止めた。ね <laughs> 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 <coughs> คือกาว่าเวลาขึ้นไปต่อไนี้ก็เลยขึ้นหมจะหักไยไอ้เขาเป็นย่งบอกเป็นย่างหนึ่าน ไอ้วุ้นเลิศคิดเขาเชื่อ bác O mua ông Eh, luôn vô ông Pao <laughs> <laughs> của tìm sang vô tìm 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 sang tìm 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 Nè, đi tìm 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 tít tìm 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 ตอนนี้จะหงามคือเก้าองเต้นเต้นอื้ออิ่มเหรออิ่มหรออ,อ,อ,อ๋โอเคนะทุกคนตอนนี้สติกก็กินอิม่มพิมพ์ที่บล้อยเดี๋ยวสานุกก็จะขออนุญาตจบคลิปกันเพยงท่านี้กันนะทุกคนเนาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเฉพาะคลิปนี้สานุกขอเก้าคำว่าสบ,บายดี